เช็คตัวเองค่ะ ว่าเราใช้ วิธีการสอนเนี่ยเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ ถ้าเป็นเชิงลบ การสร้างวินัยเชิงลบ หรือการอบรมเลี้ยงดูเชิงลบเนี่ยมีอยู่สามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือการใช้วาจา
อืม
การพูดที่ห้ามไม่อย่าหยุดตลอดเวลา หรือดุตักเตือนตลอดเวลาว่ากล่าวตลอดเวลานะคะ แบบที่สองค่ะ เขาเรียกว่าทางจิตใจ การลงโทษทางจิตใจ ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลยนะ แต่เปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเนี่ย มัน มันร้ายแรงมาก
อืมตายก็รู้สึกแบบนั้นว่ามัน
มัน นะคะ เวลาที่เปรียบเทียบนะคะ มันนอกจากจะไม่ดีดี ไม่ดีแล้ว เราไม่ดีแล้ว ยังไม่ดีกว่าเขาอีก
ใช่
การเปรียบเทียบ การข่มขู่
อืม
การประจาน การทำให้อับอายในที่สาธารณะ เนี่ยมีผลต่อจิตใจหมดเลยนะคะ
อืม
เป็นวินัยเชิงลบ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการ อ่า ทางลงโทษทางด้านร่างกายก็คือตี
อืม
นะคะ หากว่าเราไม่ใช่เชิงลบ เราไม่ใช่ toxic
อืม
อ่า เพราะมันก็ตรงข้ามกันนะคะ เราไม่เปรียบเทียบเป็นให้กำลังใจนะคะ เราไม่ข่มขู่ แต่เราใช้เหตุผลให้เด็กมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ใช้การต่อรองการประนีประนอมกันนะคะ แล้วก็ชมต่อหน้าคนอื่น
อืม
ไม่ได้ประจานต่อหน้าคนอื่น อันนี้เราก็จะเป็น positive parent ไม่ใช่ toxic parent